สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการหาเงินนะครับจากแอปพลิเคชันนี้นั่นเองนะครับซึ่งนะครับในคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินด้วยเป็นการถอนเงินครั้งแรกนั่นเองนะของแอปพลิเคชันนี้นะเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการหาเงินแล้วก็วิธีการถอนเงินในแอปพลิเคชันนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้นะครับ หารายได้เสริมนะครับ จากที่บ้านด้วยการใช้มือถือของเราผ่านการหาเงินจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับ ซึ่งแอปนี้สามารถถอนเงินได้ทั้งบัญชีของ PayPal บัญชีของ True Money Wallet นั่นเองนะครับ แล้วก็ GCash Dana AIRTM นะครับ ก็สามารถที่จะถอนได้เช่นกันนะครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่า Puzzle Game Go นะ เราสามารถที่จะที่จะค้นหาได้ภายในส่วนของ Google Play Store นะครับ พิมพ์คำว่า P U Puzzle Game Go นะครับ ตามนี้เลยหรือถ้าคุณไม่อยากค้นหา สามารถที่จะกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อใครมีแอปนี้แล้วก็สามารถที่จะมากดอัปเดตตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปทุกคนนะครับผมน่ารอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ระบบทำการอัปเดตให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนาทีนี้นะ ก็สามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในแอปพลิเคชันนี้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของหน้าการถอนเงินนะครับ มีในส่วนของ PayPal Gcash Payeer Dana TrueMoney AIRTM แล้วก็ Payback นั่นเองนะครับผมนะ ส่วน True Money Wallet นั้นสามารถถอนเงินได้ขั้นต่ำเพียงแค่ สิบ บาทนะครับ ใช้เหรียญอยู่ที่ ห้าพัน เหรียญนะครับ แล้วก็ ยี่สิบ บาท สี่สิบห้า บาท แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ใช้ ห้าหมื่น เหรียญนั่นเองนะครับผม แล้วก็นะครับในส่วนของ PayPal นะครับ ถอนขั้นต่ำเพียงแค่ ศูนย์จุดหก ดอลลาร์นะ แล้วก็สูงสุดอยู่ด้วยกัน สิบสอง ดอลลาร์นะครับผม ทีนี้ทุกคนนะครับการหาเงินของเขาก็คือเป็นการสะสมเหรียญตรงนี้ทุกคนนะ นี่นะครับ วันนี้นะครับโอ้โหผมอยู่อันดับที่สองทุกคนนะ อันดับที่สองนะ อันดับที่หนึ่งก็อันนี้เลยนะครับ คุณเจนคาเซียนะ อันดับที่สามก็คนนี้เลยนะ ในส่วนของวันนี้นะครับ แล้วก็ total ผมอยู่อันดับที่สิบนะครับ total เนาะ แล้วก็ในส่วนของ friend นะครับอ่าเพื่อนเนาะ ก็การแนะนำเพื่อนตรงนี้นะ ผมอยู่อันดับที่สิบเช่นเดียวกันนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับ มาดูกันนะในส่วนการหารายได้นะ มาที่เมนูตรงกลาง หรือที่เรียกว่าเมนูการหาเงินด้วยการเล่นเกมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับให้เรามาเช็คอินตรงนี้ก่อนเพื่อที่ว่าเราจะรับเหรียญอยู่ที่ สามสิบ เหรียญนะครับ กดคำว่าเช็คอินได้เลยนะครับ แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ เรียบร้อยทุกคนนะครับผมนะก็ได้มาอยู่ที่ สามสิบ เหรียญนะครับ กดคำว่าโอเคนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับเราก็มาเล่นเกมได้เลยนะครับ กดคำว่า play แล้วก็เกมนี้ทุกคนนะครับ เป็นเกมจับ ภาพที่เหมือนกันนะครับผมนะ อย่างเช่นนะครับอ่าภาพนี้ทุกคนนะก็คือกดเข้าไปเลือกสามอันด้วยกันหรือสามภาพด้วยกันเองนะครับ ก็จะสามารถที่ผ่านได้นะครับผมนะบางทีนะครับเราไม่คุ้นตากับ ตัวอักษรแบบนี้หรือภาพแบบนี้นะครับ อาจจะทำให้เราหน้าตาลายไปได้เนาะอันนี้ดีทุกคนนะผมก็โดนหลายทุกคนนะเพราะว่าผมคิดว่าภาพนี้เหมือนกันทุกคนนะที่จริงคือมันเป็นสองอันนี้นั่นเองนะครับผมนะ อ่าตรงนี้ต่อนะผมคิดว่าน่าจะผ่านได้นี่ทุกคนนะ แล้วก็ หาอันไหนต่อเอ่ย นี้ได้ไหม นี่ทุกคนนะก็ยังได้อยู่นะครับ อ้าวอันนี้แค่สี่เหรอผมนึกว่าอันนี้หกนะ อันนี้สี่อันนี้หกทุกคนนะผมผมเลือกผิดนะเมื่อกี้ทุกคน อ่าเลือกสี่สี่ไม่รู้อยู่ไหนอยู่ข้างล่างหรือเปล่า อันนั้นก็คือหกเหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้ไปได้อยู่ได้อยู่ทุกคนนะ ก็ต้องหาสี่นะไม่รู้ว่าสี่มันจะอยู่ตรงไหนนะครับ ตอนนี้อันนี้ได้ไหมอ้าวพลาดไปทุกคนนะก็ เมื่อเราพลาดไปนะเราก็ต้องทำการรับชมวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับเมื่อเรารับชมเสร็จแล้วนะมันก็น่าจะเริ่มเกมใหม่แล้วเพราะว่าเราทำไม่ผ่านเมื่อกี้เนาะเกมเมื่อกี้ที่จริงมันไม่ยากหรอกนะมันยากตรงที่ว่า มันยากตรงที่ว่าคือตาลายมากกว่าคือตัวอักษรภาพมันคล้ายกันทุกคนนะ อ่านี่ก็คือถ้าเราจะเล่นต่อคือกด continue นะก็เมื่อกี้แพ้ไปนะครับหนึ่งครั้งด้วยกันเนาะ มาดูกันนะในสองเกม Tree Chopping นะก็คือเป็นการตัดต้นไม้นั่นเองนะตรงนี้ก็ Speed นะโดยการรับชมวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับกดคำว่า Speed แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับผมนะ หรือถ้าเราไม่อยากดูวิดีโอคือเราก็กดตรงนี้ได้คือก็คือจิ้มบนหน้าจอทุกคนนะที่ต้นไม้เลยนะมันก็จะทำการนะครับผมนะตัดต้นไม้แบบนี้ไปเลยทุกคนเห็นไหม นี่ทุกคนนะก็ เดี๋ยวขออนุญาตทุกคนนะขออนุญาตแคปหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ทุกคนเราก็ทำแบบนี้ต่อนะครับผม อ่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคนนะทำให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้รับในส่งคะแนนเข้ามาทุกคน อ่าเรียบร้อยทุกคนนะหนึ่งร้อยคะแนนปั๊บเลยแล้วก็ให้เรากด Open นะครับเพื่อที่ว่าเราจะกด Lucky Box เนาะได้มาที่หนึ่งร้อยคะแนนด้วยกันนะครับผมนะทีนี้เราเราก็สามารถที่จะมาทำต่อได้เลยตรงนี้นะถ้าเราอยากให้ไวที่สุดก็คือกดคำว่า Speed Up นะก็คือ ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอก็สามารถที่จะได้รู้เลยนะว่าเราได้คะแนนไปเท่าไหร่นะครับแต่แต่ถ้าใครไม่อยากดูวิดีโอก็คือสามารถที่จะกดทำตามแบบผมได้เลยตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ ไม่ยากทุกคนนะในส่วนของเกมนี้นะครับผม อ่าได้มาอยู่ที่เท่าไหร่ครั้งนี้ ครั้งนี้นะครับถ้าเราจะกดเปิดครั้งนี้ต้องดูวิดีโอนะทุกคนนะเมื่อกี้ไม่ต้องเปิดดูวิดีโอนะอันนี้คือเราก็กด Open แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ เรียบร้อยทุกคนนะครับก็ได้มาอยู่ที่หกสิบคะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับต่อมานะครับผมมาดูในส่วนของมอต่อนะมอตรงนี้ก็คือเป็นในส่วนของชีสหรือหีบสมบัตินะครับถ้าเราจะเปิดก็คือต้องทำการกด go แล้วก็กด Open แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับนะเราก็จะได้ รับในส่วนการเปิดนั่นเองนะแล้วก็จะสุ่มว่าได้รับเป็นในส่วนของเหรียญหรือได้รับเป็นในส่วนของเพชรนะครับต่อมานะครับผมนะก็คือเป็นในส่วนของหมุน spin ทุกคนนะ Lucky Draw ตรงนี้นะครับเราจะหมุน spin แต่ละครั้งเราต้องทำการดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะแต่ละวิดีโอที่เราดูไปนั้นนะครับผมนะเราก็สามารถหมุนได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวิดีโอแล้วก็มาส่งรับเหรียญนะครับเหรียญก็จะมี แปด เหรียญ สิบ เหรียญ สิบสอง เหรียญ สิบห้า เหรียญ ยี่สิบ เหรียญนะครับ สาม เพชร แล้วก็ ห้า เพชร แล้วก็ ห้า ประจุไฟฟ้านั่นเองนะครับผมนำประจุไฟฟ้าเอาไว้ในการเล่นเกมนะครับ ต่อมาคือ Shop นะ Let's go นี่ทุกคนนะ Shop ก็คือเป็นการรับเหรียญฟรีกับการหาเพชรฟรีแล้วก็หาประจุไฟฟ้าฟรีนะ แต่ว่าเราจะหาฟรีได้ไงล่ะนะ ก็คือต้องทำการแลกด้วยการดูวิดีโอให้กับเขาหนึ่งวิดีโอ ก็รับไป แปด คะแนนนะครับ แล้วก็อันนี้ดูวิดีโอหนึ่งวิดีโอ รับไป ห้า เพชร อันนี้ก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอ รับไป ห้า ประจุไฟฟ้านั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็สุดท้ายก็คือ invite friend ก็คือเป็นการแนะนำหรือทำ referral นะ แนะนำแอปพลิเคชันเนาะ ซึ่งนะตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะไปกดแนะนำเพื่อนด้วยการ invite friend หรือไม่ก็ copy link นี้แล้วก็ไปทำการตลาดออนไลน์ด้วยการทำคลิป หรือไม่ก็ทำโพสต์ลงในกลุ่มหาเงินต่างๆ หรือไม่ก็ลงในเพจนะ หรือไม่ก็จะไปโพสต์ใน Twitter ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่เราเลยไปที่ที่มีคนเยอะ ไปที่ที่มีชุมชนเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์ และไปทำการตลาดตรงนั้น อินชาอัลลอฮ์นะครับ ก็จะมีคนมาสมัครนะ ถ้าเขาสนใจนะ เขาก็จะสมัครมาเนาะ ก็ให้เขามาใส่กรอกรหัสเชิญของเราที่ช่องนี้ด้วยนะครับผมนะ อ่า อันนี้นั่นเองนะครับผมนะ ก็กดตกลงไปเลย Y หก Y หนึ่ง H หก M B กด get coin ไปตรงนี้ได้เลยนะครับผม ต่อมาทุกคนนะครับ เมื่อเรานะครับรู้แล้ววิธีการหารายได้ เราก็ไปดาวน์โหลดแอป แล้วก็ไปลุยกันเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายการถอนเงินนะมาที่ PayPal นะครับ ซึ่งเราก็จะทำการถอนเงินที่ เราจะถอนเงินที่ ห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ ในส่วนคลิปนี้ทุกคนนะ ก็เราก็เลือกนะครับเบอร์โทรศัพท์ของเรา แล้วก็เลือกจำนวนเงินนะ ตรงนี้นะครับเป็น ห้าสิบ บาท แต่ว่าอันนี้ต้องเป็นเขาเขียนไว้ว่า อ๋อ ผมเลือกผิดเมื่อกี้ อ่า นี่ทุกคนนะ True Money ทุกคนนะ หนึ่งร้อยสามสิบ อ่ะ เราจะถอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่จำนวน อ่า ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราที่เป็นเบอร์ True Money Wallet ของเราได้เลยนะครับ แล้วก็กด Redeem Now ได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะครับ ผมนะก็กด Redeem Now ได้เลยนะครับ แล้วก็นี่ทุกคนนะ In Review กดชัวร์นะครับ แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ เรียบร้อยทุกคนนะ เราก็ทำการถอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอให้เงินเข้ามาภายในระยะเวลา สามถึงสิบห้า วันตามที่เขาเขียนไว้ได้เลยนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับ ในส่วนของแอปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ถ้าว่าใครสนใจแอปหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะ สามารถที่จะถอนเงินได้นะครับ ก็ไปดาวน์โหลดแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ